Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, I, I won't make a sound.
ต่อจากคลิปที่แล้วเราขับรถออกมาจาก Watermill Resort แล้วก็มาเจอสถานที่ร่มรื่น เดินเข้ามาสำรวจกันค่ะ เจออะไรบางอย่างเข้าแล้ว นี่มันต้นกาแฟนี่เอง ขอถ่ายรูปสักหน่อย เราอยู่ในไร่กาแฟค่ะ มีต้นกาแฟปลูกเต็มไปหมดเลย ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี ต้นนี้มีเมล็ดกาแฟสุกด้วยค่ะ สีแดงสด สวยเชียว
มันจะซูมหน้าจอโอ้ซูมไม่ได้เพราะมันเบลอ
จริงๆแล้วไร่กาแฟที่เราเดินเข้าไปสำรวจ เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ค่ะ คาเฟ่แอนด์บ้านพัก โรงกาแฟค่ะ โรงกาแฟตั้งอยู่ในย่านหนองน้ำแดง ทางเข้าอยู่ถนนธนรัตน์นะคะ และที่นี่เพิ่งเปิดได้ประมาณ แปด เดือนค่ะ บริเวณด้านนี้เป็นส่วนของร้านกาแฟค่ะ โรงกาแฟมีอาหารให้บริการด้วยนะคะ และที่นี่มีบ้านพักให้คอยบริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ จำนวนห้าหลังค่ะ ไร่กาแฟนี้ติดอยู่บริเวณด้านหลังร้านเลยค่ะ
Down, down to the ground.
กาแฟสดจากไร่โรงกาแฟมีเมนูหลากหลายให้เราเลือกได้เลยค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเราปลูกโรบัสต้าแต่ละขั้วให้
No, I
เราสั่งขนมมาทานด้วยค่ะ ทางร้านบอกว่ามีขนมทำเองเป็นบราวนี่เสิร์ฟพร้อมไอศครีม บราวนี่หนุบๆ รสชาติดีค่ะ ระหว่างทานกาแฟเราก็คุยเรื่องพันธุ์กาแฟกับเจ้าของร้าน ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
ความรู้ใหม่อันนี้ว่าโรบัสต้าไม่ใช่ขมที่พันธุ์
กาแฟอร่อย ขนมอร่อย ราคาไม่แรง ใครมาเที่ยวเขาใหญ่อย่าลืมแวะมาเที่ยวโรงกาแฟนะคะ ได้ทั้งเดินชมไร่กาแฟ ชิมกาแฟ ทานขนม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจออะไรบางอย่างเข้าแล้ว เจออะไรบางอย่างเข้าแล้ว